ที่มาชี้แจงได้อย่างเต็มที่คุณไป ดูข่าวต่างประเทศ CNN เวลาการมาธิการเขาเรียกเจ้าที่มาถามเนี่ยเขาถามแรงนะ เขาไม่ต้องเกรงใจแล้วครับเขาไม่สนใจว่าให้คุณเป็นทหารนะ คุณถือปืนคุณสามารถปฏิวัติได้เขาไม่แคร์หรอกครับคุณไปดูอเมริกาคุณไปดูหนังหลังกันนะ เวลาการมาธิการเขาเรียกไอ้พวกทหารมาชี้แจง FBI CIA เขาถามแรงครับ ถามแรงเพราะนั้น ผมว่าการถามแรงเป็นเรื่องปกติ บางคนก็คิดว่ากูเป็นทหารมีเครื่องแบบเนี่ยกูใหญ่กูโตนะต้องให้เคารพให้เกียรติกูอะไรต่างคือจริงๆนะด้วยความเคารพนะ ผมว่าการถามความใน การถามเนี่ยของการมาธิการ มันสามารถถามได้เต็มที่ไม่ต้องไปเกรงใจแล้วครับ โดยเฉพาะการถามของคุณวิโรจน์หรือใครเนี่ย ซึ่งเขาเป็นการมาธิการฝ่ายค้านเนี่ยพรรคส้มเนี่ยเขาไม่เกรงกลัวอะไรทหารอยู่แล้ว วันๆเนี่ยเขาเสนอแต่ยุบนายพล ยุบหน่วยงานเลิกการเกณฑ์ทหารเขาไม่ได้แคร์อะไรต่างพรรคส้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรรคที่ไม่สนใจเผด็จการทหาร นะครับเพราะฉะนั้น ฝ่ายทหารเวลาเขาเรียกมาชี้แจงก็ไม่ต้องอย่าไปคิดว่าโหกูนี่ใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่ามี ปืนมีอะไรต่างไม่มีใครเขากลัวใครหรอกครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้เรื่องพรแชมเบอร์เนี่ย มัน องค์ประกอบอะไรต่างๆมันเข้าหมิ่นประมาทหรือว่าหมิ่นสถาบันไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าอะไร เพราะคุณทักษิณเองก็พูดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องพรแชมเบอร์ด้วย ในการเจรจาเกี่ยวกับเรื่อง การขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าถ้ามันเกี่ยวมันกระทบเศรษฐกิจนะ เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีอะไรไปที่มันดูแล้วถ้าสมมุติว่าพยานหลักฐานมันไม่เพียงพอเนี่ย มันก็เศรษฐกิจมันก็ชิบหายพังอ่ะ นะเศรษฐกิจมันพังใครจะรับผิดชอบพี่น้องว่าไง เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเอามัน ถ้าอะไรถ้ามันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจชิบหายนี่เรื่องใหญ่นะ เศรษฐกิจมันพัง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้ความจริงอะไรนะแต่ผมอยากให้เปิดประเด็นให้พี่น้องประชาชนก็ดูว่า ไอ้เรื่องมาตรา112เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย ทุกคนเนี่ยเคารพในสถาบัน นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีคนที่เอาสถาบันเนี่ยมาหาประโยชน์ หรือที่เขาเรียกว่าดึงฟ้าต่ำผมไม่ได้หมายถึงใครนะ เอามาใช้ตลอด เอามาเพื่อยุบพรรคการเมืองบ้างนะดำเนินคดีให้คนติดคุกติดตารางบ้างซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีผมเชื่อทุกคน เคารพสถาบันผมก็เคารพสถาบัน นะเรียนจบเนมาก็ไปรับประกาศจากในหลวงรัชกาลที่10นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากว่าการเอามาตรา112มาใช้เนี่ยมันต้องแบบในกรณีมีความจำเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าอะไรอะไรแม่กับ112 112นะผมเชื่อว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร นะเจ้าหน้าที่พวกนี้แล้วก็ดำเนินคดีกันไป นะคนดังๆก็โดน112กันเยอะ นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ นะ นะครับนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับ อ๋อเรื่องใหญ่เรื่องถนนพระรามสอง อยู่ดีๆก็มีก้อนปูนตกใส่รถ นะจากสะพานเก่าข้ามถนนพระรามสอง สุริยะบอกโอ้มันเป็นสะพานเก่าถนนพระรามสองสะพานมันเก่าและสร้างมานานแล้ว และปรากฏว่า ก้อนปูนก็ตกลงมานะครับตกลงมาใส่รถกระบะ นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่โครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ M82 ชี้เป็นสะพานเก่าข้ามถนนพระรามสองสั่งทางหลวงเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วครับเสียชีวิตไปแล้วครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมสแกนสะพานทุกแห่งทั่ว สแกนสะพานทุกแห่งทั่วไทย นะครับพอมีคนเสียชีวิตไปแล้วก็ ศพแรก นะครับพอมีคนเสียชีวิตปุ๊บก็เริ่มสแกนสะพาน แต่ก่อนหน้านั้นไม่ทำอันนี้คือประเทศไทยพี่น้องคิดอย่างไรกับรัฐมนตรีและก็ทางหลวงฮะ คือสะพานมันเก่ารัฐมนตรีก็รู้ทางหลวงก็รู้ และทางหลวงหน้าที่ตามกฎหมายก็มีหน้าที่ดูแลสะพาน นะครับมีหน้าที่ดูแลสะพานไม่ใช่ พอ ปูนร่วงมาโดนกระบะแล้วก็คนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งศพ <coughs> ขับรถผ่านไปทำมาหากินมา <coughs> นะก็ต้องมาเสียชีวิต เพราะความช่วยความไม่รับผิดชอบของหน่วยงานของรัฐซึ่งมีหน้าที่ในการบำรุงรักษาสะพาน นะถ้ามันเก่าก็ต้องสแกนสะพานคอยตรวจสอบไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรมให้อิฐให้หินให้ปูนร่วงมาทับคนจนเสียชีวิตก็แสดงให้เห็นมันปล่อยปละมันละเลย มันเห็นชีวิตคนเป็นหมูเป็นหมาหรือเปล่าคนก็เริ่มสงสัยผมไม่อ่านคอมเมนต์เฮ้ยเห็นคนเป็นหมูเป็นหมาไหม ขับรถผ่านมาก็ตายไปเจ็บไปก็ไปไงก็ไม่ใช่ญาติกู นะครับใครตายก็ตายไปเอาจ่ายตังค์ไปเอาหัวละ500,000 1 ล้านก็ว่าไป เดี๋ยวก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์หน่อย เดี๋ยวก็จะมีพวกหน้ามาอินฟูออกมาเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเหลือนะครับใครพร้อมบริจาคครับมาถ่ายรูปกับผม นะเดี๋ยวผมหาคนบริจาคได้ไม่ใช่ครับ คือคนพวกนี้ทั้งข้าราชการรัฐมนตรีมันมองว่าอะไรมันมีหน้าที่ไม่สนใจ ต้องบำรุงรักษายิ่งสะพานเก่ายิ่งต้องดูบำรุงรักษาต้องสแกนสะพาน ไม่ใช่พอมีคนเสียชีวิตอ้าวศพมีคนหนึ่งศพแล้วครับเริ่มหนึ่งนับหนึ่งสแกนสะพาน พี่น้องคิดอย่างไรครับเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วแสดงความคิดเห็นครับ รายการนี้ก็อยากจะเปิดประเด็นให้พี่น้องได้คิด ผมไม่ได้บอกใครผิดใครถูกนะแต่หน้าที่ทางหลวงบำรุงรักษาสะพานเพราะนั้นปล่อยปละละเลย มันคือการประมาทประมาทต้องไปแจ้งความครับ ใครรับผิดชอบเจ้าหน้าที่ นะ ใครมีหน้าที่ดูแลก็ต้องไปแจ้งความจับ นะแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่โดยตรงก็157ต้องไปแจ้งความจับ ถนนพระรามสองนี่7 ชั่วโคตร 40-50 ปีเนี่ยมีคนตายจำนวนมากมีคนเสียชีวิตจำนวนมาก ผู้เสียชีวิตถนนพระราม2นะ ถนนพระราม2เนี่ยนะ นะครับ7 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี61ถึง67พบ เป็นพื้นที่อันตราย แต่รัฐบาลไทยไม่สนใจสะพานเก่าอะไรมั่งถนนยุบอะไรต่างๆเยอะแยะ7 ปีมีคนเสียชีวิตไปแล้ว132 คน อันนี้รายงานข่าวจากช่อง 7เนี่ยครับเนี่ยไปดูสถิติอุบัติเหตุการก่อสร้างบนถนนพระราม2 7 ปีที่ผ่านมามีคนเสียชีวิตไปทั้งหมด132งวดนี้ไปแทงหวยเลย132นะครับ นะแทงกลับไปกลับมานะ นะครับ นะรับรองว่า ไม่ถูกหวยก็ถูกแดกแม่งมี2อย่างชีวิตจริง7 ปีที่ผ่านมาคนเสียชีวิตไป132นะกรมทางหลวงเลยการทางพิเศษกทม รัฐมนตรี อะไรมหาดไทยรัฐมนตรีอะไรที่เกี่ยวข้องคมนาคม ผมถามว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไร นะในเมื่อข้อมูลมันก็ชัดแล้วว่า7 ปีเนี่ย คนตุยไป132 คนพวกคุณรู้สึกยังไงหรือไม่ใช่พ่อคุณไม่ใช่แม่คุณ ไม่ใช่ญาติคุณหรือไงครับพี่น้องครับ พี่น้องคิดว่าอาจารย์เดย์พูดแล้วน่าคิดไหม ถ้าเห็นดีเห็นงามก็ช่วยกันพิมพ์ช่วยอะไรต่างๆนะครับ นะครับนะอันนี้ก็คือ สิ่งที่กราบเรียน เอา24ที่ผ่านมานี่ดาวแปดแฉกเขาโพสต์นะเขาบอกว่าอะไรอดีตนายตำรวจยศพลตำรวจเอกโอ้ยใหญ่โตเว้ย คนดังขับเบนซ์ สีบอลทองชนแล้วหนีชาวบ้านไล่จนมุมอ้างไม่ได้หนีแค่ไปหาที่จอด กลัวรถติดอ๋อ นะ ใครอีกวะ นะครับ อดีตนายตำรวจยศพลตำรวจเอกคนดังขับเบนซ์สีบอลทองชนแล้วหนีมันเป็นอะไรวะชนแล้วต้องหนี นะ ชนคนปุ๊บมันต้องจอดปั๊บ แจ้งตำรวจ นะครับแจ้งตำรวจนะอันนี้ตามกฎหมายสำหรับคนที่สอบใบขับขี่มั้ยกฎหมายจราจรเขาเขียนเมื่อเกิดอุบัติเหตุต้องทำอะไรครับ นะเหตุเกิดทางเข้าโรงพยาบาลกล้วยไทยกรุงเทพนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ เดี๋ยวพี่เดย์บอกนะพรบจราจร ชนแล้วหนี ชนแล้วหนีมาตรา นะครับ นะ คือชนแล้วหนีไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ คือชนแล้วมันต้องหยุด ต้องเบรกเลยครับจะไปหาที่จอดรถอะไรล่ะครับ เราเป็นตำรวจถ้ายศระดับพลตำรวจเอกเราเป็นนักกฎหมายมีความรู้เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเป็นพลตำรวจเอกนะสมมุติเป็นเรื่องจริงตามข่าวนะ พอชนเสร็จมันต้องเบรกแล้วหยุดแล้วครับ หยุดรถก่อนไม่ใช่ไปหาที่จอดสองต้องให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าผิดหรือถูกและต้องแจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงาน ตามพรบจราจรทางบกมาตรา78 160ถ้าหลบหนีจำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน 5,000 นะ เข้าใจนะมาตรา78กับ160นะครับ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชนแล้วหนีเนี่ยมาตรา78เนี่ยฐานไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือ นะครับไม่ว่าผิดหรือถูกคุณต้องหยุดนะคุณจะไปต่อได้ไงไปหาที่จอดรถอะไรอย่างไร ครับ นะอันนี้ก็จำไว้เลยนะ ไม่ว่าคุณผิดคุณถูกเนี่ยพอเกิดอุบัติเหตุต้องไปไงหยุดรถ หยุดรถครับสองช่วยเหลือไม่ว่าผิดหรือถูกสามแจ้งเหตุกับตำรวจสามอย่างถ้าคุณทำไม่ครบคุณก็ผิด นะครับ อันนี้ก็ดูจากเพจของดาวแปดแฉกนะพลตำรวจเอกคนดังใครวะ นะพี่เดย์ก็ไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกคนดังใครเดี๋ยวนี้แม่งดังกันเยอะทนายดังก็เยอะ นะมันเยอะไปหมดอ่ะ นะครับคนดังมันเยอะป่ะ